สวัสดีค่ะ มีใครบ้างไหมคะ ที่กำลังมองหาวิธีแจ้งคะแนนนักเรียนแบบนี้ มีเพียงแค่ว่าเราพิมพ์ชื่อเข้าไป คะแนนของนักเรียนก็จะขึ้นมา หรือจะพิมพ์แค่เลขที่ คะแนนก็ขึ้นมาทันที ถ้าใครกำลังมองหานะคะ คลิปนี้ตอบโจทย์คุณได้ค่ะ เพราะว่าเราเพียงแค่พิมพ์ชื่อของนักเรียนหรือพิมพ์เลขที่เข้าไป เราก็สามารถรู้คะแนนได้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วนักเรียนก็ยังรู้ได้อีกว่า มีงานไหนบ้างที่ยังไม่ได้ส่งงานและยังไม่มีคะแนนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะใช้วิธีการนี้อย่างไรค่ะ เริ่มต้นจากคุณครูมีคะแนนของนักเรียนนะคะ คุณครูเอาไปใส่ใน Google Sheet ค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ มีชื่อนักเรียน มีเลขที่นะคะ แล้วก็มีคะแนนของคะแนนชิ้นที่ 1 2 3 4 จนถึง 8 แล้วก็มีคะแนนรวมนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไว้ใน Google Sheet ของเราค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็ไปกดแท็บใหม่ค่ะ พิมพ์คำว่า Google Studio นะคะ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็เลือกตัวแรกค่ะ Google Data Studio Overview ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ Data Studio นะคะ คลิกเครื่องหมายบวกค่ะ รายงานว่างเปล่านะคะ จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาค่ะ เราก็ไปคลิกแหล่งที่มาของงานของเราหรือ คะแนนของเรานะคะ อยู่ใน Google Sheet นะคะ คลิกที่ Google Sheet ค่ะ พอคลิกเข้าไปนะคะ เราจะเห็นเมนูอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ซึ่งจะมีรายการทั้งหมดนะคะ เราก็จะเลือก ตัวถัดมานะคะ ที่เป็น Spreadsheet นะคะ คะแนนนักเรียนค่ะ เลือกคะแนนนักเรียนค่ะ จากนั้นแผนงานตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็นแผนงานเท่าไหร่ แผนงานของเราชื่อ 61 นะคะ ก็เลือก 61 ค่ะ ถัดไปก็จะคลิกคำว่าเพิ่มนะคะ เพิ่มข้อมูลเข้าไปค่ะ และจะปรากฏ กล่องข้อความขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้คลิกคำว่าเพิ่มในรายงานค่ะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลลิงก์เข้ามาที่หน้าตาของ Data Studio นะคะ เป็นกล่องข้อความเราสามารถขยับได้ค่ะ โดยการคลิกเมาส์ค้างแล้วลากค่ะ ต่อด้วยการพิมพ์หัวข้อนะคะว่าเป็นการแจ้งคะแนนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะ เลือกตัว A ค่ะ ที่เป็นกล่องข้อความนะคะ ก็มาพิมพ์ข้อความลงไปเลยค่ะ พอพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามองด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือจะเป็นรูปแบบว่าเราจะใช้รูปแบบของตัวอักษรแบบไหนขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วเป็นตัวหนาตัวเอียงสามารถจัดการได้หมดเลย พร้อมทั้งสามารถที่จะใส่สีพื้นหลังก็ได้นะคะ ซึ่งอยู่ด้านขวามือค่ะ เมื่อทุกคนตกแต่งตัวอักษรแล้วก็พื้นหลังเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นทำช่องให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนะคะ ก็ไปเลือกที่ตัวเพิ่มตัวควบคุมค่ะ แล้วก็เลือกช่อง Input นะคะ ก็มาสร้างเป็นกล่องเลยค่ะ พอสร้างเสร็จแล้วสังเกตในกล่องจะมีคำว่าชื่อสกุล ถ้าได้ตรงกับความต้องการของเราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรค่ะ แต่ถ้าจะแก้ไขอยู่ด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ จะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะใช้อีกช่องหนึ่งเป็นช่องของเลขที่นะคะ เราก็จะวางด้านล่างของชื่อสกุลเลือกตัวเพิ่มตัวควบคุมเหมือนเดิมค่ะ ช่อง Input ค่ะ จากนั้นก็ลากเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้สังเกตในกล่องนะคะ เขาจะใช้สิ่งที่ขึ้นมาคือคะแนนชิ้นที่ 4 ซึ่งเราไม่ได้ต้องการ เราก็ไปคลิกด้านขวามือนะคะ คลิกที่คำว่าคะแนนชิ้นที่ 4 ค่ะ เลือกค่ะ แล้วก็ไล่ลงไปถึงคำว่าเลขที่ค่ะ เลือกเลขที่เห็นไหมคะ เลขที่ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าจะต้องเป็น 1 2 3 ค่ะ 1 2 3 คือตัวเลขนะคะ แต่ถ้าใครเป็น A B C ต้องแก้ไขเป็น 1 2 3 นะคะ ถ้าเป็นเลขที่ต้องเป็นตัวเลขถึงจะพิมพ์ข้อมูลได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ชื่อด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะบ่งบอกว่าในตรงนี้คือกรอกชื่อสกุลนะคะ แล้วก็กรอกเลขที่นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปค่ะ สามารถตกแต่งเรื่องของชนิดของตัวอักษร ขนาด สี พื้นหลังได้เหมือนเดิมนะคะ อยู่ด้านขวามือค่ะ ในการตกแต่งกล่องข้อความนะคะ ทุกครั้งเลยต้องคลิกเมาส์ให้ขึ้นกรอบสีน้ำเงินก่อนค่ะ ถึงจะสามารถที่จะแก้ไขได้ค่ะ เมื่อเราตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองเพิ่มแผนภูมิเข้าไปนะคะ จะเลือกที่เพิ่มแผนภูมิค่ะ แล้วก็เลือกแผนภูมิวงกลมนะคะ เพื่อที่จะดูค่าสรุปคะแนนรวมของนักเรียนนะคะ จากนั้นก็มาลากเก็บไว้เห็นไหมคะ จะขึ้นมาแต่ว่าข้อมูลนี้ดูด้านขวามือนะคะ จะขึ้นคำว่าเลขที่ค่ะ เราไม่ต้องการ เราก็เลือกข้อมูลนี้ใหม่ค่ะ เป็นคะแนนรวมนะคะ ก็คลิกคำว่ารวมค่ะ ก็ได้ออกมาเรียบร้อย ต่อไปเป็นการจัดการกล่องที่นำเสนอข้อมูลของเรานะคะ ถ้าเราไม่ต้องการนำเสนอชื่อสกุลของนักเรียนไม่ต้องการให้เห็น เราก็มาคลิกด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ ลบทิ้งเลยค่ะ คลิกเครื่องหมายกากบาทนะคะ จากนั้นเราก็มาเพิ่มเซตข้อมูลนะคะ เพิ่มกดเครื่องหมายบวกค่ะ คลิกเข้าไป เราต้องการให้เพิ่มให้เห็นอะไรบ้างนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นคะแนนชิ้นที่ 1 ถึงชิ้นที่ 8 นะคะ แล้วก็มีคะแนนรวมที่จะเพิ่มเข้าไปนะคะ เราก็จะคลิกเลือกข้อมูล ทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ ก็คลิกเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราไม่ต้องการ เราก็คลิกเครื่องหมายกากบาทด้านหลังของกล่องข้อความตัวนั้นนะคะ แล้วมันก็จะหายไปค่ะ เมื่อเลือกเซตข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้สังเกตนะคะว่าเซตข้อมูลที่เราต้องการมีอะไรที่ ยังไม่ถูกต้องไหม ซึ่งให้สังเกตด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ สามารถที่จะจัด ให้ในตารางนี้เรียงจากมากไปน้อยก็ได้ ทีนี้มาดูนะคะ คะแนนชิ้นที่ 4 มันจะขึ้นต้นด้วย A B C นะคะ ซึ่งคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นคำว่าข้อความ คำว่าข้อความนี้มันใส่ตัวเลขไป มันก็จะไม่มีข้อมูลนะคะ ไม่ปรากฏข้อมูล ดังนั้นเราต้องแก้ไขตัวไหนที่เป็น A B C ให้เป็นตัวเลข ในข้อที่เราต้องการให้เป็นตัวเลขนะคะ โดยวิธีการก็คือให้เราเลื่อนขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วเลือก ปากกานะคะ หรือดินสอนะคะ ที่อยู่ตรงคะแนนนักเรียนนะ คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็จะไปเจอ เนี่ยค่ะ คะแนนชิ้นที่ 4 แล้วก็เปลี่ยนจากข้อความให้เป็นตัวเลขค่ะ ทำแบบนี้ทุกตัวนะคะ ที่เราต้องการเปลี่ยนให้เป็นตัวเลข ไม่งั้นข้อมูลก็จะไม่ขึ้นมาค่ะ แก้ไขให้หมดทุกตัวนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวกดคลิก refresh ข้อมูลนะคะ ตรง 3 จุดด้านบนนี้นะคะ คลิกไปค่ะ แล้วก็จะมีคำว่า refresh ข้อมูลค่ะ คลิกคำว่า refresh ข้อมูลนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปให้นักเรียนได้ใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะนำไปเราก็มาคลิก คำว่าดูก่อนค่ะ เพราะจะได้ดูความเรียบร้อยว่ามันสามารถใช้ได้จริงไหม พอคลิกคำว่าดูเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ชื่อลงไปเลยค่ะ เราอยากดูชื่อของใครนะคะ อันนี้ขออนุญาตพิมพ์เป็นตัว T นะคะ เป็นชื่อ T นะคะ ก็ enter เข้าไปค่ะ พอเรา enter เข้าไปข้อมูลของ T ก็จะขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ปรากฏมาเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็สามารถเห็นคะแนนของตัวเองได้ ลองพิมพ์ตัวอย่างอีกคนนึงนะคะ ชื่อ A ค่ะ คลิก A นะคะ ก็มาดูคะแนนค่ะ ปรากฏขึ้นมาแล้ว 26 คะแนนนะคะ หรือเราจะมาเปลี่ยนเป็นพิมพ์แค่เลขที่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ เลขที่ของนักเรียนในระดับชั้นม.6 นะคะ ก็จะปรากฏชื่อขึ้นมาแล้วก็มีคะแนนให้นะคะ ลองดูเลขที่ 20 นะคะ ขึ้นมาเรียบร้อยค่ะ นักเรียนก็จะเห็นคะแนนของตนเองนะคะ นักเรียนคนอื่นไม่สามารถเห็นคะแนนของเพื่อนได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้โชว์นะคะ ต่อไปเราไปคลิกคำว่าแชร์ค่ะ คลิกคำว่าแชร์ขึ้นมานะคะ ดูที่กล่องตรงข้อความตรงนี้ค่ะ แก้ไขได้กับดูได้ เราเลือกคำว่าดูได้นะคะ จัดการการเข้าถึงค่ะ เราก็ไปคลิกคัดลอกเลยนะคะ คัดลอกเสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์เนี้ยไปแปะไว้ในห้อง Google Classroom หรือเราส่งให้นักเรียนก็ได้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการแจ้งคะแนนนักเรียนผ่าน Google Studio นะคะ ซึ่งก็จะสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้เป็นฐานข้อมูลต่างๆก็ได้นะคะ และเครื่องมือของ Google Studio ก็มีอีกเยอะแยะมากมายค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะนำทริปดีๆมาฝากกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ